พี่อากาศกลับมาแล้วนะคะ EP เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะคะ ก็หัวข้อวันนี้นะคะก็คือเขายังอยากเจอยังอยากคุยกับคุณอยู่ไหม ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามสถานะไหนก็ตามราศีไหนก็ได้นะคะ เป็นพี่อากาศแต่ก็เป็นแรนดอมอยู่ดีนะคะ หมอขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ การกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหมอ แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้หมอนะคะ หมออ่านทุกๆคอมเมนต์เลย ขอบคุณมากๆนะคะ หมอจะพยายามตอบทุกๆคนอยู่แล้วถ้าหมอเห็นนะคะ แล้วก็ตอนนี้หมอก็ยังมีโปรโมชั่นนะคะ หมดเขตวันที่ 1 มกราคมนี้แล้วนะคะ ตามนี้นะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฝากย้อนดูคลิปหลังๆให้หมอด้วยนะคะ นะ ย้อนดูคลิปให้หน่อยนะคะ ไปกดเลือกเล่นได้นะคะ แบบสนุกๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องคิดมากนะคะ หัวข้อก็คือเขายังอยากคุยอยากเจอกับคุณอยู่ไหม มีให้เลือกทั้งหมด 3 กองเหมือนเดิมนะคะ กองที่1 กองที่2 กองที่3 1 2 3 ถ้ายังเลือกไม่ได้เนี่ยกดหยุดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็หลับตาแป๊บหนึ่งแล้วก็ลืมตามากองไหนสะดุดก็เลือกกองนั้นนะคะ นี่ โอเค เรามาดูกันที่กองที่1กันก่อนเลยนะคะ อาจจะเป็นคำใบ้ก็ได้นะคะ เขาแค่น้อยใจเดี๋ยวก็หายเอง มีใครน้อยใจคุณโกรธอะไรคุณหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็หายเองนะคะ เขาแค่น้อยใจเฉยๆ เดี๋ยวก็หายเอง โอเค เดี๋ยวมาดู พลังงานชีวิตของคุณก่อนนะคะ ตอนนี้ชีวิตของคนกองที่1 ตอนนี้ชีวิตพลังงานของคุณเป็นยังไงบ้าง ไพ่อยากใบ้อยากบอกอะไร แล้วก็ราศีอะไรที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคนกองที่1นะคะ ได้ไพ่6ถ้วยใบแรกเลยนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ ราชาดาบนะคะ ใต้สำรับเป็น The Lover แตนแตนแตน The Lover คืออะไร แต่มันมี6ถ้วยไง เด็กถือถ้วยนะคะ The Lover คือมี ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเมถุนนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เด่นธาตุน้ำกับธาตุลมเนาะ ราศีเมถุน หมอรู้สึกว่าคุณมีการกลับไปคุยกับคนเก่าๆได้นะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนคุยเก่า คนรักเก่า สถานความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนเก่าๆ อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ มีการ กลับมาหากัน กลับมาคุยก็ได้นะคะ แล้วก็มีการพบเจอกันได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเดินทางไปไหนด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ คิด พิจารณาแบบตัดสินใจเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะมีอารมณ์เหมือนแบบ มีอีโก้ไม่ค่อยยอมอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ มีคนรักอยู่แล้วด้วยหรือเปล่านะคะที่เพิ่งพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าคุณได้กลับมาคบกับคนเก่าๆคนนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กันใหม่อายุของคุณกับเขาอาจจะแตกต่างกันก็เป็นไปได้นะคะอันนี้ก็คือพลังงานชีวิตของคุณช่วงนี้นะคะตรงไหมถ้าไม่ตรงก็ ลองเลือกกองอื่นดูนะคะ ลองดูเนาะ <laughs> โอเคเขานะคะยังอยากคุยยังอยากเจอกับคุณอยู่ไหม คนที่เลือกกองที่1นะคะเขาคนนั้นของคนกองที่1เนี่ย เขายังอยากคุยยังอยากเจอกับคนกองที่1อยู่ไหม ไพ่ใบแรกนะคะได้ไพ่4เหรียญนะคะ เปิด5ใบเนาะ2ดาบค่ะเขายังอยากคุยยังอยากเจอคนกองที่1อยู่ไหม6ไม้นะคะ เขาคนนั้นยังอยากเจอยังอยากคุยคนกองที่1อยู่ไหม The Fool ค่ะ Hangman ค่ะ ใต้สำรับเป็น The World นะคะหมอขอขยาย The Fool หน่อยคืออะไร The Fool คือ2ถ้วยนะคะ Hangman คือ1ดาบ The World คือ Hierophant นะคะ คือเขาเนี่ยยังคงมีความรู้สึกกับคุณอยู่นะคะได้ไพ่สี่เหรียญใบแรกยังห่วงความสัมพันธ์ที่มีกับคุณอยู่ แต่อาจจะไม่ได้แสดงออกมาให้คุณได้เห็นได้รับรู้มากมายนักนะคะแล้วก็บางทีเขาก็อาจจะยังรู้สึกสับสนลังเลเหมือนแบบ ไม่รู้จะเอายังไงดีกับคุณกันแน่อะไรอย่างเงี้ยว่าเขายังอยากคุยยังอยากเจออยู่ไหมแต่ถามว่าลืมหรือเปล่าไม่ได้ลืมคุณนะคะยังห่วงคุณอยู่เลยนะคะ เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาอยากทำอะไรที่ ให้มันเป็นไปในทิศทางที่เขาต้องการและประสบความสำเร็จก็คือในการเริ่มต้นกับคุณใหม่นะคะเพราะเขายังรักคุณอยู่นะคะ The Fool กับ2ถ้วยค่อนข้างบ่งบอกว่าเขายังรักคุณอยู่ นะคะแล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่แต่ อาจจะต้องหยุดนิ่งไปก่อนเพราะว่าเขาเหมือนต้องรอการพูดคุยแล้วก็เคลียร์ เหมือนเคลียร์ตัวเองแล้วก็แบบตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ1ดาบคืออะไรหมอขอดูหน่อย ราชินีไม้หรืออีกในหนึ่งอ่ะเขา ยังห่วงความสัมพันธ์ที่มีกับคุณนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะเอายังไงดีตัดสินใจไม่ได้เพราะตัวเขาอาจจะมีการไปเริ่มต้นใหม่แล้วมีแฟนใหม่แล้วนั่นเอง แล้วความรู้สึกที่มีกับคุณมันก็ทำให้อึดอัดแล้วก็เลยต้องหยุดไปก่อนนะคะ เหมือนมีการที่จะรอพูดคุยเคลียร์อะไรกับคุณเพราะคุณก็ยังเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์กับเขาอยู่อะค่ะยังดึงดูดคุณอยู่คุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยหรือว่าเขาอาจจะเห็นคุณทางสื่อสารโซเชียลออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรืออยู่ห่างไกลกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหมอรู้สึกว่าเขาจะติดต่อไปหาคุณ นะคะ The World กับ Hierophant เพื่อปรับความเข้าใจ เพื่อคุยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเขาอยากคุยแล้วก็อยากเจอกับคุณแน่นอนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะมาดู เมื่อกี้หมอบอกราศีหรือยังยังเนาะมีธาตุดินนะคะพฤษภมังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีกุมราศีมีน นะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนวันเสาร์ราศีพฤษภราศีมังกรได้นะคะโอเคเดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากบอกแนะนำอะไรคนกองที่1สำหรับเหตุการณ์เรื่องราวเหล่านี้ <laughs> นะคะไพ่อยากบอกแนะนำอะไร คือความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันอาจจะดูห่างๆกันไปแล้วมันก็เลยเหมือน ความมี passion หรือแรงดึงดูดแรงปรารถนาอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เพียงพอนะตอนนี้นะคะ ที่จะทำให้สามารถ รักษาความสัมพันธ์ไว้ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปเพิ่มแรงปรารถนาแรงดึงดูดกันก็คืออาจจะต้องเจอต้องพูดคุยอะไรกันเพื่อให้เหมือนแบบพัฒนาแบบให้มีความสัมพันธ์หรือ passion กันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไป move กันที่คนกองที่2กันเลยนะคะ คนกองที่2นะคะอาจจะเป็นคำใบ้ของคุณนะคะก็คือเขารู้สึกเหนื่อยจนไม่อยากคิดเรื่องนี้อีกแล้ว ฉันเหนื่อยฉันไม่อยากคิดเรื่องนี้อีกแล้วนะเธอนะเข้าใจบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ หมออาจจะ over action มากเกินไป ฝากย้อนดูคลิปหลังๆให้หมอด้วยนะคะมีหลายคลิปเลยนะคะน้ำมูกก็จะไหลออกมาแล้ว เดี๋ยวมาดูพลังงานชีวิตของคนกองที่2กันก่อนนะคะตอนนี้ชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไพ่อยากใบ้อยากบอกอะไรราศีอะไรที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคนกองที่2นะคะไพ่ใบแรกนะคะอัศวินถ้วยนะคะ คนกองที่2เนาะ ได้ไพ่5เหรียญนะคะคนกองที่2ได้ไพ่ราชินีถ้วยนะคะใต้สำรับเป็น The Star นะคะ5เหรียญคือเมื่อกี้หมอบอก5เหรียญนะคะถ้วยมันคือ5เหรียญนะคะ5เหรียญคือ8ดาบนะคะ The Star คือ10เหรียญนะคะ มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรราศีกุม ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมได้นะคะ ชีวิตของคุณตอนนี้อาจจะมีการเดินทางหรือว่ามีคนเข้าหามาจีบมาชอบมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตัวคุณเองอาจจะไปชอบใครไหมนะคะแล้วก็ อยู่ในช่วงขัดสนในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายเยอะในช่วงนี้จับจ่ายเยอะนะคะไม่เพียงพอต่อรายได้ที่เข้ามานะคะแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและเป็นทุกข์แล้วก็เรื่องนี้อาจจะมีมานานแล้วด้วยแล้วมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้มันทำให้คุณอึดอัดมากๆเลยหาทางออกไม่เจอนะคะ แล้วก็อาจจะมีความคิดถึงมีความชอบมีความรู้สึกรักใครอยู่ตอนนี้นะคะแต่ว่าอาจจะดูนิ่งๆนะคะไม่แสดงออกให้เขารู้อะไรเงี้ยแต่ว่ารักแล้วก็คิดถึงมากนะคะ มีความหวังในเรื่องของการเงินความมั่นคงค่อนข้างเยอะนะคะ The Star กับ10เหรียญนะคะค่อนข้างเด่นชัดในเรื่องการเงินความมั่นคงเหมือนคุณมีความหวังว่าชีวิตของคุณนะคะมันจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะไปเสี่ยงดวงอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะ นะประมาณนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยว่า เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงเนี่ยคนกองที่2นะคะเขายังอยากคุยยังอยากเจอกับคุณไหม เขาคนนั้นคนที่คนกองที่2นึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะเวลานี้เนาะ เขายังอยากคุยยังอยากเจอกับคนกองที่2อยู่ไหมเขายังอยากคุยอยากเจอคนกองที่2อยู่ไหมหมอขอเปิด5ใบนะคะ5ดาบนะคะ The Empress เขายังอยากเจออยากคุยคนกองที่2อยู่ไหม8ไม้นะคะ Temperance ค่ะ4ดาบค่ะ ใต้สำรับเป็น2ถ้วยนะคะ คือคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีการเอาชนะทะเลาะกันใช้ปากเสียงแล้วก็ต้องการแบบเอาชนะกันค่อนข้างเด่นชัดมากๆฉันชนะเธออะไม่ว่าจะทะเลาะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ฉันชนะเธอจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณก็ยังเป็นคนที่ดีที่สุด ในชีวิตของเขาเป็น The Empress มีความเป็นแม่ได้ อาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้นะ <laughs> มีความเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาถามว่าเขาอยากคุยอยากติดต่อคุณไหมมันใช่แน่นอนอยู่แล้วค่ะ8ไม้กับ Temperance เนี่ย แน่นอนชัวร์จะเดี๋ยวนี้ด้วยจะติดต่อจะไปหาจะไปคุยเดี๋ยวนี้เป็นเพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นคุณกับเขาตอนนี้อาจจะ นอนหลับกันอยู่ เขาอาจจะนอนหลับอยู่หรือคุณอาจจะนอนหลับอยู่นะคะนิ่งเงียบเป็นเป่าสากเลยแต่ว่า ตอนนี้อาจจะนิ่งอยู่เพื่อคิดอะไรบางอย่างนะคะ แต่เมื่อเขาตื่นนอนขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะติดต่อไปหาคุณแน่นอนเพราะเขาว่า ยังรักคุณนะคะสองถ้วยรักมากด้วยนะคะคุณกับเขาอาจจะเป็นแฟนกันคบหากันเป็นครอบครัวอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยอยากคุยอยากเจอคุณอยู่แล้วนะคะหมอไม่เปิดเพิ่มแล้วคือไพ่ชัดเจนอ่านได้รู้เรื่องนะคะคนกองที่2นะเดี๋ยวมาดู ราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมวันศุกร์ราศีพฤษภธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีธนู ธาตุลมมิถุนตุลกุมโอเคบอกไปแล้วนะคะมาดูซิว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร คนกองที่2นะคะไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคนกองที่2 soulmate นะคะเขาเป็น soulmate ของคุณยังไงเขาก็ยังอยู่กับคุณไม่ไปไหนหรอกนะคะเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะยังไงก็ติดต่อยังไงก็คุยกับคุณอยู่แล้วไม่ไปไหนแน่นอนนะคะรอได้เลยนะ8ไม้ก็คือด่วนเดี๋ยวนี้อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเรา move กันไปที่คนกองที่3กันเลยนะคะคนกองที่3นะคะได้อาจจะเป็นคำใบ้อะไรอย่างเงี้ยของคุณนะคะเขาไม่อยากทำร้ายคุณไปมากกว่านี้แล้วนะคะคุณอาจจะทะเลาะกันมีปัญหากันแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะทำร้ายคุณไปมากกว่านี้แล้วนะคะคุณอาจจะเสียใจทุกข์ใจเพราะเขาค่อนข้างหนักมากอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูพลังงานชีวิตของคนกองที่3หน่อยชีวิตของคุณตอนนี้เป็นไงบ้างไพ่อยากใบ้อยากบอกอะไรราศีอะไรนะคะคนกองที่3เนาะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ไพ่8ถ้วยมาเลยนะคะ6ดาบ 3เหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็น High Priestess นะคะ 3เหรียญคืออะไร Strength นะ 6ดาบคือ อัศวินไม้นะคะ 8ถ้วยคือ 1ถ้วยนะคะ High Priestess คือ ราชินีดาบ คุณเดินออกมาจากอะไรสักอย่างหนึ่งเดินออกกับเดินออกเยอะมากนะคะ 8ถ้วยกับ6ดาบ คือเดินออกเดินไปไปจากตรงนี้ อาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานนะหมอมองดูแล้วนะคะ เพื่อเริ่ม คือเดินออกจากตรงนี้เพื่อไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่ได้เดินออกไปเฉยๆ ออกไปจากตรงนี้หันหลังให้นะคะ เพื่อ เขาเรียกว่าอะไร 6ดาบขยายมาได้อัศวินไม้อะ คือเพื่อหน้าที่การงานที่มันดีกว่านี้อะค่ะ เดินออกไปจากตรงนี้เพื่อ อาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะ หรือว่าไปได้งานอะไรที่มันแบบ มีดีมากกว่าอะไรเงี้ย ตำแหน่งสูงมากกว่าเงินเดือนมากกว่า หรือหน้าที่การงานดีมากกว่าอะไรเงี้ยนะคะ มีการพูดคุยเจรจาอะไรกันอยู่ ปรึกษาวางแผนนะคะ แต่อาจจะต้อง อาศัยความอดทน ความพยายาม ความเข้มแข็งค่อนข้างมากในหน้าที่การงานนี้ หมอคิดว่าเป็นเรื่องหน้าที่การงานนะคะ แต่ว่าคุณเหมือนแบบ ถ้าไม่ใช่หน้าที่การงานก็คือมันยังไงหันหลังเดินออกไป มันมีการเริ่มต้นใหม่อะค่ะ มีเรื่องการเดินทางระยะทางอะไรอย่างงี้เข้ามาก็อาจจะก็ได้เหมือนกันนะคะ มีการวางแผนพูดคุยอะไรกันอยู่นะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ ช่วงนี้ดูมีเสน่ห์ สวยลึกลับ หรือว่าไปศึกษาตำราอะไรเกี่ยวกับ ดูดวงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือว่าศาสตร์ลึกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ย นะคะ อาจจะทำให้คนสนใจตัวคุณ แล้วก็ ตัวคุณเองอาจจะมีเรื่องอะไรที่ต้องตัดสินใจเด็ดขาดด้วยในช่วงนี้ เหมือนเด็ดเดี่ยวแล้วก็เด็ดขาดมากๆนะคะ ในช่วงนี้เนาะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ คนกองที่2นะคะ อาจจะยาวหน่อย โอเค เดี๋ยวไปดูซิว่า อะไรนะ เขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงนะคะ คนที่คนกองที่2นึกถึงตอนเนี้ย เขายังอยากคุยยังอยากเจอกับคนกองที่2 เอ้ย คนกองที่3เนาะ ใช่ไหม ใช่ ขอโทษทีนะคะ เขาคนนั้นคนที่คนกองที่3นึกถึงเนี่ย เขายังอยากคุยอยากเจอกับคนกองที่3อยู่ไหม เขายังอยากเจออยากคุยกับคนกองที่3อยู่ไหม ได้ไพ่4ดาบนะคะ ได้ไพ่ Temperance นะคะ เขายังอยากเจออยากคุยกับคนกองที่3อยู่ไหม The World นะคะ The Chariot นะคะ 8ไม้นะคะ ใต้สำรับเป็น The Star นะคะ 4ดาบคือ 6ไม้นะคะ The World คือ 2ดาบนะคะ The Chariot คือ 4ไม้นะคะ The Star คือ 8เหรียญนะคะ มีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ราศีธนู คนเกิดวันเสาร์ราศีพฤษภนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู กรกฎ นะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกรราศีกุม หมอรู้สึกว่าเขาอาจจะดูนิ่งๆเนาะแต่นิ่งเหมือนนิ่งเพื่อคิดแล้วก็ รอคอยอะไรสักอย่างเหมือนขอพักก่อนพักก่อนนะคะเพราะว่าเหมือนเขามีเรื่องที่ต้องไปทำให้มันประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เดี๋ยวเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นแล้วก็ติดต่อคุณไปทางสื่อสารโซเชียลออนไลน์ หรือว่าเดินทางมาเลยก็ได้อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณนะคะต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างอำเภอได้หมดนะคะอยู่ห่างไกลเป็นคนแบบทางไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยบางทีเขาก็ยังรู้สึกสับสนลังเลไม่ชัดเจนอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับคุณนะคะ แต่เขาอะ หมอรู้สึกว่าเขาอะจะเดินทางมาหาคุณเพื่อมาใช้เวลาร่วมกันกับคุณนะคะ The Chariot กับ4ไม้ มาใช้เวลาร่วมกันกับคุณ8ไม้นะคะติดต่อมาแน่นอนนะคะมาแบบปุบปับรวดเร็วเลยนะคะ ไม่ทางข้อความก็คือเดินทางมาเลยแต่หมอคิดว่าเดินทางมาเลยนะคะเขายังอยากคุยอยากเจอกับคุณแน่นอนแต่ว่าแรกๆเขาอาจจะแบบดูนิ่งๆไปนะคะเพื่อคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เขาก็ เปลี่ยนแปลงแล้วก็ เนี่ย ตัดสินใจนะคะที่จะเดินทางหรือว่าติดต่อมาหาคุณนะคะเพราะเขายังรู้สึกว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่มีกับคุณเนี่ยมันยังเป็นไปได้อยู่แล้วเขาก็อยากที่จะทำให้มันมั่นคงแล้วก็จริงจังในระยะยาวอยู่ยังไม่ได้อยากที่จะแบบ ปล่อยให้มันหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวหมอขอเปิดเพิ่มอีกสัก3ใบซิคนกองที่3นะคะ เขายังอยากคุยอยากเจอกับคนกองที่3จริงๆใช่ไหม เขายังอยากเจออยากคุยคนกองที่3จริงๆใช่ไหม4ถ้วยนะคะ อัศวินถ้วย7ถ้วยนะคะ7ถ้วยคืออะไร5ไม้นะคะ ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหมอรู้สึกว่าเขารออะไรอยู่ รอที่จะเดินทางไปหาคุณนั่นแหละเหมือนคิดมากคิดเยอะอาจจะ คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องทะเลาะขัดแย้งกันหรือเปล่านะคะหรือเขาหรือใครสักคนหนึ่งเนี่ยมีตัวเลือกมีช้อยเยอะซึ่งเขารู้สึกว่าเขาจะต้องเอาชนะ มาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ยังไงอะไพ่นะคะโดยรวมก็คือเขาอยากคุยอยากติดต่ออยากเจอคุณแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่อยากบอกอยากแนะนำรายคนกองที่3นะคะขอสัก1ใบเนาะ แต่เหมือนมันติดปัญหาที่แบบความขัดแย้งหรือบุคคลอื่นๆหรือการที่ต้องรอหรือว่าระยะทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระหว่างคุณกับเขา pay attention นะคะ to the red flag นะคะ หมอรู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะมันมีปัญหาจริงๆแล้วก็ อาจจะต้องรอสัญญาณอะไรบางอย่างเหมือนเขาต้องรออ่ะ ว่ามันช่วงจังหวะนี้ตอนนี้แหละถึงเวลาแล้วที่จะต้องติดต่อไปหรือเดินทางไปหาคุณนะคะคือมันเหมือนจะต้องมี สัญญาณหรือว่า มีทรายอะค่ะมีแบบเซนส์ว่าแบบช่วงนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เขาจะแบบ pay attention ก็คือติดต่อไปหาคุณหรือเดินทางไปหาคนกองที่3นั่นเองนะคะเป็นยังไงกันบ้างตรงไม่ตรงยังไงเลือกกองไหนพิมพ์คอมเมนต์บอกหมอด้วยนะคะฝากย้อนดูคลิปหลังๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ